สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ จากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เราจะเห็นว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าเช่นกันค่ะ สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่งค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น รวมทั้งระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะคะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลงเช่นกันค่ะ เรามาดูกันที่คาดการณ์ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันนะคะ จากแบบจำลองพบว่าในวันนี้และวันพรุ่งนี้บริเวณภาคใต้มีฝนลดลงค่ะ ในส่วนของพยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้นนะคะ จะเห็นได้ว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นี้นะคะ อุณหภูมิบริเวณประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่ค่ะ ในส่วนของคลื่นลมนะคะ บริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่พยากรณ์รายภาคกันค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาของวันนี้ จนถึงเวลา สิบสอง นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาค มีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ตอนบนของภาค มีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับจังหวัดต่างๆ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ และในช่วงนี้ประเทศไทยมีอากาศอุ่นขึ้น และมีหมอกในช่วงเช้า เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงค่ะ ขอให้ทุกท่านระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะคะ แล้วมาติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ